เสร็จโกอย่างนี้ก็เสร็จดี อย่างนี้ก็เสร็จดี ขึ้นไปเฮ้ยขึ้นมาได้เหรอขึ้นมาได้เหรอ โอ้ โห ท่านผู้ชมดูน้องผมมันทำดิเฮ้ยสมปองเกินไปเปล่า นี่นายมีบ้านพักส่วนตัวเลยอ่ะ สมปองว่าไง แหน เสียงอารมณ์ดีเชียวก็บ้านมันน่าอยู่อ่ะไม่เหมือนตอนที่นายทำให้เราเลย เราทำด้วยใจแต่เราไม่มีฝีมือไงน้องเรามันมีนายพูดอย่างนี้เราน้อยใจเว้ย โอ้ยท่านผู้ชมดูน้องผมมันทำดิโอ้โห โคตร VIP ฮะสมปองฮะ ดูดิโอ้ เกินไปอันนี้คืออะไรอ่ะเอาไว้ใส่ของได้ด้วยโอ้โหสมปองนายเกินไปเปล่าเอ้ยหลวมเกินอันนี้คือที่พักของสมปองนะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหคนเดียวเลยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันทำดีจังวะ ผู้ชมดูบ้านผมดิเฮ้ยมันทำดีจังเลยดูโอ้โหดูนอนกัน โอ้โหดูดิมีครกวางบนโต๊ะโอ้โหเกินไป ทำเกินไปเปล่าอันนี้เขาสามารถจุดไฟได้ด้วยเหรอ โอ้โหแล้วเวลาอยู่น้ำอ่ะ โอ้โห ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับก็จุดไฟหน่อยละกัน เฮ้ยมีไฟนี้ด้วยเหรอ อ๋อเปิดไฟก็ได้คุณผู้ชมเฮ้ยดีจังเลยไหนดูดิว่าในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างนะครับโอ้ยมีเนื้อฮะขอเนื้อหน่อยละกันหิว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 โอ้มีข้างล่างด้วยท่านผู้ชมว้าวสระน้ำส่วนตัว มีน้องกบอยู่เฮ้ยเกินไป ดูดิ วันนี้เนี่ยนะครับผมมีแผนเอาไว้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้จับไดโนเสาร์กันมา 2-3 part แล้วนะรู้สึกว่าบ้านมันหวงหวงเหวงเหวงไงก็ไม่รู้แล้ววันนี้นะครับผมจะจับ T-REX ครับผม ในที่สุด มันก็เดินทางมาถึงวันนี้คุณผู้ชมผมอยากได้ T-REX มาครอบครองมากๆนะครับ T-REX เนี่ยอ่านมันต้องทำที่ไหนวะ T-REX นี่สินะอ่าน T-REX นะครับไหนๆเราก็ทำนี่เราทำอันนี้ไปเลย บูปิ้นฟ้าไอ้ปีมันคาบเลยละกัน โอ้โหเราจะต้องใช้อะไรจับมันว่า T-REX เนี่ยคุณผู้ชมเราได้อ่านมาแล้วนะครับผมถ้าจะจับ T-REX เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้โอ้นี่ไงเรามีปืนถ้าเราใช้ปืนกับลูกดอกยาสลบเนี่ยนะครับผมมันจะหลับไวมาก T-REX นะครับแต่ไอ้ปิมมันไม่ใช่คนแบบนั้นไงมันชอบอะไรที่ยากแล้วก็ท้าทาย เอาละคุณผู้ชมมาดูกันครับผมว่าวันนี้ผมจะเละไหม โอ้เราได้ปูปิ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าน้องๆผมเนี่ยฟาร์มไว้ตลอดดีดีดีลูกพี่มีหน้าที่เข้ามาแล้วพี่ก็ใช้ <laughs> ยอกอุ้ยนี่สำคัญนี่สำคัญ spy glass สำคัญไอ้ดูสิว่าในนี้มีอะไรบ้างโอ้มีไม้ อุ้ย มันหาไว้หมดทุกอย่างเลยนะเนี่ยแม่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นของหมดเลยแล้วมันมีอย่างอื่นไหมพวกลูกดอกยาสลบอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเดี๋ยวผมต้อง craft เองเอ้ยไอ้ปิมมันต้อง craft เองจนได้ <laughs> ดีมหัดทำอะไรเองบ้างเหรอปิม อุ้ยแล้วมีให้มันทุกอย่าง75ดอกหลักปะเอาไปเผื่อไว้ปิมมีลูกดอกมีหน้าไม้นะครับมีอาน แค่นี้ปิมมันก็เอาลงละมั้งก็แค่ T-Rex กระจอกกระจอก แล้วไปเลยเอานกไปด้วยสักตัวหนึ่งโอเคเอานกคู่ใจไปสักตัวหนึ่งนะครับมันก็คงจะขน T-Rex กลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาพวกนก speed ไปเลยดีกว่า up status ไวๆเลยบินแบบบินปี๊ดๆไปเลย ว้าวเพื่อนๆดูนกปั่นผมดิโคตร speed ฮะโอ้ยไวจัด T-Rex จ๋าโอ้จริงๆคอยาวก็น่าสนนะนี่ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันผมเนี่ยมีความฝันนะครับผมว่าอยากจะสร้างบ้านนะครับเอาไว้บนหลังคอยาวนะครับผมจริงๆมันทำได้นะอุ้ยนี่นกยักษ์นี่ท่านผู้ชมนี่คือนกยักษ์ครับอยากได้อะ แต่คนเดียวมันจับไม่ได้ไงนกยักษ์คุณผู้ชมเวลไหนวะเวล80โอ้ย ถ้าน้องๆผมมาด้วยนะมันจับสบายนกยักษ์ เสียดายว่าคอยาวเยอะมากดูดิโอ้โหแม่งครอบครัวคอยาวเฮ้ยนี่เป็นร้อยตัวแล้วนะ <laughs> ทำไมไม่มี T-Rex เลยอะไม่มีแต่คอยาวนั่นไงโอ้โหยืนอยู่บนยอดครับท่านผู้ชมขอดูเลเวลหน่อยดิ โอ้โหเลเวล5ปั่นเลยละกัน เลเวล5เลเวล5เลเวล5เหรอ เลเวล5อยู่ไหนอยู่ไหน นายอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเรา เลเวล5ก็ปั่นไปเลยละกัน บางอาจทำให้พี่เสียเวลา ปั่นเนื้อเอาเนื้อไปด้วยเอาเนื้อมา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  เดี๋ยวผมจะใช้เนื้อมันนี้แหละจับ T-Rex เพื่อนมัน <laughs> เอาไม่เห็นสุดๆผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าครบคอลเลกชันแล้วเนี่ยนะครับผมก็ตั้งใจว่าจะปิด season นะครับผม Ark Survival หรือเราจะไปเปิด season map ใหม่กันดีนะครับเพราะว่า Ark Survival เนี่ยมีหลาย map มากนะครับมี Eastland เนี่ยไอ map ที่เราอยู่นะครับมี The Center มี map ทะเลทรายมีไอโอมมึงขึ้นหน่อยดิที่มันแบบไอที่มันแนวอวกาศมันมีหลาย map มากคุณผู้ชมนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบเนี่ยผมก็อาจจะกระโดดไปทำเป็น map อื่นๆอะไรแบบนี้นะครับผม map นี้ก็จะปิด season ลงไปนะครับเพราะ map นี้เนี่ยผมตั้งใจว่าเหมือนลองเชิงนะครับว่าคนดูเนี่ยชอบไหมกับเกม Ark Survival ซึ่งผลตอบรับเนี่ยมันดีแบบมันดีมากๆแสดงว่าคนดูชอบสำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art ส่งได้นะส่งใน ส่งในไหนดีส่งมาทาง Instagram ดีกว่าเพราะว่าข้อความ Instagram เนี่ยมันจะไม่ค่อยเยอะเท่า Facebook กับในแฟนเพจใน Facebook กับในแฟนเพจเนี่ยมันดูไม่ทั่วถึงเฮ้ยแล้ว T-Rex มันอยู่ไหนวะมันต้องอยู่แถวนี้แหละท่านผู้ชม T-Rex มันจะอยู่แถวๆเขาๆเงี้ยครับเยอะมากเมื่อกี้เราเจอตั้งหลายตัวใช่ไหมแต่ว่าเลเวลมันต่ำเกินไปนั่นไงนั่นไง T-Rex นี่ไง เลเวล35เพศเมียไม่มีตัวอื่นแล้วหรอเดี๋ยวบินไปหาที่อื่นดูซิแถวแถวแม่น้ำมีไหมมันอยู่ไหนหมดวะเนี่ย โอ้ เวลอะไรเวลอะไรเวลอะไรโอ้โห100 100เลย โอเคเราจอดตรงนี้คุณผู้ชมยิงถึงไหมเนี่ย ฮุบ โดนปะโอ้ไม่โดนหรอกคุณผู้ชมผมต้องลงไปล่อมันว่ะและปีมันเอาสุดด้วยไงนิสัยมันอ่ะอ๋อมันกินตัวอื่นอยู่เสร็จ เสร็จ เสร็จ อุ้ยโดน แล้ววิ่ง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  อ้าว แม่งไม่ตามผม <laughs> ไม่เป็นไรได้มึงเมินกูไงมึงเห็นกูไม่มีความหมายใช่ไหมฮะไอ้ T-Rex ฮะมึงเห็นว่ากูไม่มีความหมายเหรอ มาดิ มาแล้วรอบนี้ของจริงรอบนี้ของจริงไอ้งูอะไรเนี่ยเฮ้ยมันไม่มาว่ะแต่งูมาแน่ๆมาแล้วครับมาแล้วครับทุกคนน้องมาแล้ว น้องมาแล้วน้องมาแล้ววิ่งเสร็จโกอย่างนี้ก็เสร็จดี อย่างนี้ก็เสร็จดี ขึ้นไปเฮ้ยมันขึ้นมาได้เหรอขึ้นมาได้เหรอ ผมนึกมันขึ้นมาไม่ได้ผมนึกมันขึ้นมาไม่ได้เว้ยแล้วเว้ยแล้วนกปั่นนกปั่นนกปั่นช่วยกูด้วยนกปั่น นกปั่นช่วยกูด้วย ไปไหนแล้วอ่ะ T-Rex ไปไหนแล้ว นี่มึงคอแดงเหรอมึงคอแดงอ่ะ ช่วยด้วยนกปั่น นกปั่น อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ มันไม่ตามผมเหรอ หรือว่าผมวิ่งเร็วเกินไปอ๋อมันสนใจตัวอื่นเนี่ยคุณผู้ชมอย่างนี้หลอย อย่างนี้หลอยเลย นี่ไงไอ้ปีมันชอบอะไรที่มันท้าทายฮะ ท้าทายไหมล่ะมึง T-Rex ค่ะท้าทายไหมล่ะมึง โอ้โหแม่งเดินอย่างเร็วแม่งเดินอย่างเร็วไม่ตามติดไม่ตามมาแล้วโอเคโอเคอ๋อมันถอยมันถอย จุกอย่างนี้จุกได้ แน่ อุ้ยมันจะสลบปะเนี่ยวิ่งหนีอ่ะ เอ้ยจะสลบหรือเปล่า ตัวเองจะสลบใช่ไหม เรียบร้อย หลอมหลอมมา คือตอนแรกผมวางแผนไว้ว่าถ้ามันหยุดคือมันจะปีนมาไม่ได้เว้ยเชื่อแม่งปีนได้ฮะ อ่ะ มานี่โอ้ยเลือดอาบเลยว่ะสงสัยไอ้ธนูม่วงเนี่ยแม่งแรงจริงคุณผู้ชมไอ้ธนูที่ได้มาจาก airdrop เนี่ยโหหลับยาวเลยแม่งกลด้วยยังไม่ต้องรีบใส่เนื้อครับเราจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าบอยบิ๊กฮะไม่คุ้นเลย <laughs> ล้อเลย น้องบิ๊กบอยอาหารลดนะลดไม่อ่ะขี้ฮะ เฮ้ยเอามาหน่อยดินี่ต้องใส่เนื้อน่องคุณผู้ชมเนื้อน่องเนี่ยทีเด็ดผมจะบอกให้โอ้โหหวบโอ้โห น่าจะต้องประมาณ2คำหรือคำเดียววะประมาณ2คำน่าจะตื่นคุณผู้ชมมีองค์มีอานมาให้ด้วยนะก็ไม่ไกลจากบ้านนะคุณผู้ชมจากตรงนี้เนี่ยนะครับได้อยู่โอ้โหแล้วได้เลเวล100ด้วยอ่ะ จับเสร็จเนี่ยน่าจะเอาเรื่องคุณผู้ชมตัวเนี้ยอีกคำหนึ่งให้อีกคำหนึ่งตื่นเลยบวก49เลเวลเลยเหรอตัวเมียจริงๆ T-REX เนี่ยนะครับเราหาตัวผู้สักตัวหนึ่งมาผสม ลูกแม่งโคตรโหดลูกมันโหดมาก T-REX เนี่ยยังไงเพื่อนๆช่วยกันตั้งชื่อหน่อยละกันนะครับผมสำหรับ T-REX ตัวนี้นะครับผมตั้งชื่อว่าอะไรดีไม่เอาบิ๊กบอยนะซ้ำพี่แป้งเขา <laughs> มาแล้วน้องตื่นแล้วใส่อานเลยครับ โอ้โหพื้นสั่นนะคุณผู้ชมพื้นสั่นนะครับอะไรมันจะเท่ปานนั้นดูดิ โอ้โห ท่านผู้ชมว่ามันเท่ไปปะเดี๋ยวเราลองไปขย้ำเล็กๆน้อยๆหน่อยขอ test damage หน่อยว่า damage น้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เลเวล150แล้วนะตอนเจอเนี่ยเจอเลเวล100นะครับโอ้โหดูเดินอีกตุ้ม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  แงม แงม แค่2ทีเท่านั้นคุณผู้ชม ขี้ไปหนึ่งทีฮะ งำโอ้โหทีเดียวทีเดียวเท่านั้นเจอ T-REX ลองไฟกันหน่อย เวลเท่าไหร่ดูหน่อยเวลเท่าไหร่วะ เฮ้ยเวล100ได้วัด หิวเลือดวะกระหายเลือดวะ กระหายเลือดวะ มาดิอุ้ยตัวผมตกตัวผมติดเหมือนติดทรายเลยไม่รู้คุณผู้ชม งับอยู่ผมงับอยู่ผมงับอยู่เฮ้ยตัวผมติดอะไรก็ไม่รู้ไอ้ โอ้แต่ T-REX ก็ตายไปแล้วแต่ตัวผมติดฮะติดฮะ ช่วยด้วยไดโนเสาร์กูติดช่วยด้วยครับ อะไรวันนี้ T-REX T-REX เล็กจ๋า T-REX กูติด ใครก็ได้ช่วยกูทีเฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้ปัญหาคือผมขี่ T-REX ผมไม่ได้เว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกม มึงจะเอาคอนเทนต์ไปไหนเป๊ปเดี๋ยวลองดู อะไรกันครับเนี่ย โอ้แล้วหินแม่งหนามากอะหินเนี้ยโอเคเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชม มันคอนเทนต์ไปไหนวะเนี่ยผมเรียกมันมาก็ไม่ได้เห็นปะผมเรียกมันเดินมาเนี่ยมันก็เดินไม่ได้คือมันติด <laughs> เดี๋ยวผมลอง restart เซิร์ฟเวอร์ก่อนแป๊บนึงคุณผู้ชมอะไรกันครับเนี่ย ผมพยายามที่สุดแล้วอะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเอาน้องออกมาจาก ทรายดูดเนี่ยนะครับมันทำไม่ได้อะคุณผู้ชม เนี่ยดูดิคือมันไม่ได้อะครับ คือ ทั้งเรียกทั้งพยายามหาคำสั่งที่มันเป็นแอดมินแล้วอะไรเนี่ยนะครับมันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยจับตัวใหม่ซะเลย <laughs> ตัวนี้ก็ให้น้องเฝ้าทะเลทรายไปแล้วกันนะ <laughs> ไปกลับบ้านกันดีกว่านะครับตัวนี้ก็ปล่อยให้น้องเฝ้าดูดิ มันทำอะไรไม่ได้อะ รีบไปเหรอรีบไป ไม่อยากหันไปมองเลย น้องโดนทรายดูดแล้วน้องก็มากับเราไม่ได้คุณผู้ชม พูดแล้วมันก็เศร้า อ่ะในที่สุดก็ถึงบ้านครับผมน้องยังไม่มีชื่อนะเพื่อนๆก็ร่วมกันตั้งชื่อน้องได้นะครับผมคอมเมนต์เลยนะครับโอ้ยอย่างเท่ ลองคอมเมนต์กันดูครับผมอยากให้น้องชื่อว่าอะไรวันนี้ขอบคุณมากครับถ้าท่านที่ชอบเกม ARK Survival ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่ทำไมแล้วกดกระดิ่งเจอกันต่อไป โหได้ใจ